สวัสดีครับอู่บอลบุ๊คนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ กับ ดีแม็ก เก่านะครับ ผ่านการ modify เครื่องยนต์จากทางอู่บอลบุ๊คนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว ดีแม็กโกซีรีส์นะครับ ไฟข้าวหลามตัดนะครับ ก็สีสวยๆนะครับอ่าดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็น Highlander นะครับ ตัวสูงครับ งานสีเขียว นะฮะ รอบคันเลยครับ หมุนรอบเลย นะครับยีราฟยีราฟ เราเรียกกันว่ายีราฟนะครับแต่งสไตล์แนวนี้ ยีราฟแคะนะฮะ ก็คันนี้ได้ modify ครับ ขยายจาก สองพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ก็ มีลูกกลางข้อนะครับ ก็ข้อเหวี่ยง สามพัน standard นะครับ ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ พร้อมกับก้านซิ่งนะครับ พร้อมกับ up size ลูก เป็น สามพัน เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ อ่าไซส์เจ็ดห้าเรียกไซส์เจ็ดห้า แล้วก็ เทอร์โบครับ อ่าเทอร์โบ เอฟ ห้า วี นะฮะ นี่พุทธคุณบอลบุ๊กนะฮะ พร้อมกับ modify ปั๊มนะครับ อ่า แล้วก็ remap นะครับพัดลมไฟฟ้านะครับ นี่โกซีรีส์กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องหลักนะฮะ แล้วก็มีหัวฉีดซิ่งนะฮะ ก็ modify คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเสียงกันดูนะฮะ ก็สเต็ปขับเล่น คำขับประมาณสามร้อยม้าแล้วกันตัวนี้ ก็เป็นสเต็ปแรงแบบไร้ควันนะครับควันบางๆนะครับ ใช้งานนะครับ ถ้าอยากได้ แยกควันก็ติดตั้งกล่อง อี ซี ยู ได้นะครับ ก็ ปิดกล่องก็จะไม่มีควัน โหมดหนึ่งก็จะเป็นควันบางๆ โหมดสองก็คือจัดเต็มเลยครับ จัดเต็มแรงความแรงนะฮะก็สนใจติดต่อมาได้อู่บอลบุ๊กนะครับ ก็เบอร์โทรตามหน้าเพจเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ